สวัสดีค่ะ พบกับเนยนะคะ และเรื่องบ้านๆ by เจ เอส เอส Management ค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีนะคะ กับโครงการ สมารท์แลนด์นิวสไตล์ สอง ค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย อยู่ใกล้กับถนนสายบึงปากร่วมนะคะ แล้วก็ถนนทางหลวงยุทธศาสตร์ สัตหีบ พนมสารคามนั่นเองค่ะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ อาทิเช่น โรงเรียนมารีวิทย์นะคะ แล้วก็ยังมีสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรีด้วย สำหรับน้องๆหนูๆนะคะ ก็สามารถมาใช้สถานศึกษาที่นี่ได้เลย รวมไปถึงค่ะ ก็จะมีทั้ง เทสโก้ โลตัส มี เมกาโฮม นะคะ แล้วก็ยังอยู่ใจกลางนิคมอุตสาหกรรมค่ะ อีสเทิร์นซีบอร์ด อีกด้วยภายในโครงการค่ะ ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ อาทิเช่น สวนสาธารณะค่ะ มีสนามเด็กเล่น คลับเฮาส์ แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ สำหรับท่านใดที่ตอนนี้อยากจะรับชมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวตามเนยไปชมในตัวบ้านกันได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเข้ามาภายในตัวบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านเลขที่ แปดสิบแปดทับสองหกหนึ่ง ค่ะ เป็นทาวน์โฮม สอง ชั้นนะคะ แล้วก็มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ ขนาดพื้นที่ สิบหกจุดห้า ตารางวา ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันบริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งใหญ่กว้างขวางมากๆเลย เพดานยกสูงนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยยังสามารถเพิ่มเติมค่ะ ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายนะคะ บริเวณด้านหลังที่เนยยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยสามารถวางได้เลยค่ะ เป็นโซฟาขนาดใหญ่ เพิ่มเป็นชั้นวางทีวีนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เดินเข้ามาภายในบริเวณตัวบ้านนะคะ ก็ยังเป็นห้องนั่งเล่นนะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถกั้น partition ได้นะคะ อาจจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ วางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ขนาดใหญ่ได้เลยนะ ประมาณ สี่ถึงหก ที่นะคะ แล้วก็ทางด้านหลังเลยค่ะ จะมีห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ ซึ่งก็กว้างขวางเลย คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเก็บของได้เยอะเลยนะคะ รวมไปถึงแล้วอาจจะดัดแปลงทำเป็นห้องของสัตว์เลี้ยงก็ได้ค่ะ บริเวณห้องครัวนะคะ มีการต่อเติมแบบปิดทึบค่ะ แล้วก็มีหลังคาเรียบร้อยเลยนะคะ มีพัดลมระบายอากาศค่ะ แล้วก็มีการต่อเติมเนี่ยเป็นเคาน์เตอร์นะคะ ซึ่งสามารถทำกับข้าวนะ แล้วก็ยังมีส่วนของซิงค์ล้างจานนะคะ สามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้ด้วยค่ะ ห้องน้ำด้านล่างชั้นหนึ่งนะคะ ก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นโถสุขภัณฑ์ค่ะ อ่างล้างหน้า มีกระจกนะคะ แล้วก็สามารถอาบน้ำได้ค่ะ ชมชั้นหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาบริเวณชั้นสองค่ะ ซึ่งชั้นสองเนี่ยจะมี สอง ห้องนะคะ ก็จะมีห้อง Master Bedroom ที่เรากำลังพาชมกันอยู่ในตอนนี้นะคะ ห้อง Master Bedroom เนี่ยเป็นห้องขนาดใหญ่ค่ะ คุณผู้ชมสามารถวางเตียงนอนได้ถึง สอง เตียงเลย หรือว่าจะเป็นแบบเตียงขนาดใหญ่ก็ได้เลยนะคะ ห้าถึงหก ฟุตค่ะ แล้วก็ต่อเติมเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้นะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ กั้นเป็นแบบว่าห้องนะคะ ในการทำงานเนี่ยยังสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าห้องเนี่ยมันกว้างมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ทางด้านนี้นะคะก็จะมีประตูค่ะ ซึ่งเปิดออกไปเนี่ยก็จะเป็นระเบียง อาจจะเอาไว้ตากผ้า หรือว่าอาจจะวางเป็นโต๊ะนะคะ แล้วก็ชมวิวยามเช้าก็ได้ รวมไปถึงแล้วค่ะ ห้องนี้นะคะยังมีกระจกบานใหญ่ด้วย ซึ่งเปิดรับแสงธรรมชาตินะคะ แล้วก็ลมธรรมชาติได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับห้องนอนนะคะ อีกหนึ่งห้องเนี่ยก็ขนาดไม่ได้เล็กนะคะ คุณผู้ชมสามารถวางที่นอนได้เลยค่ะ เตียงนอนขนาด สามถึงห้า ฟุตนะคะ วางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้ ดัดแปลงเป็นห้องทำงานค่ะ ห้องดูหนังนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น walk-in closet ขนาดใหญ่นะคะ ก็เหมาะเลยทีเดียว แล้วก็ยังส่งต่อไปถึงระเบียงนะคะ ซึ่งจะมีการกั้นเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เผื่อคุณผู้ชมเนี่ยเลี้ยงน้องหมานะ ก็นี่เลยเลี้ยงน้องบริเวณนี้ได้นะคะ หรือว่าอาจจะทำเป็นสวนขนาดย่อมนะ เลี้ยงแคคตัสนะคะ หรือว่าจะเป็นบริเวณซักล้างเนี่ยวางเป็นเครื่องซักผ้าแล้วก็ตากผ้าก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ห้องน้ำบริเวณชั้นสองค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันนะคะ แล้วก็มีการกั้นค่ะ เป็นโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้ด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งโถสุขภัณฑ์ค่ะ มีอ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็มีฝักบัวให้ค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านสมาร์ทแลนด์นิวสไตล์ สอง เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามแมคโครบ่อวิน ขับตรงไป แปดร้อยห้าสิบ เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนมาบยางพร สี่สิบแปด จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก สี่จุดแปด กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมชอบกันไหมคะสำหรับบ้านที่เนยพามาชมกันในวันนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจนะคะ หรือว่าอยากจะดูเพิ่มเติมนะสำหรับทรัพย์สวยๆนะคะ สามารถติดตามได้เลยค่ะที่ Facebook Fanpage เจ Asset Management นะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ของเราค่ะ เรื่องบ้านๆ by เจ Asset Management นั่นเอง เรายังมีทรัพย์สภาพนางฟ้าอีกมากมายรออยู่นะคะ รวมถึงเรายังมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ เนยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลย วันนี้เนยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ